อ้าวสวัสดีครับน้าแป๊ะ
สวัสดีครับน้าแป๊ะอีซูซุนะครับ
นี่ นี่ วันนี้น้าแป๊ะอยู่ที่ไหนเนี่ย
ให้มาทายกันนะฮะ
นี่ อยู่ไหน
อยู่ที่ มอเตอร์โชว์ครับ
นี่วันนี้น้าแป๊ะจะพาผมไปดูรถใช่ไหม
ใช่ฮะมอเตอร์โชว์ 2023 นะครับ
ครับผมโอเค
ล่าสุดเลยครับ
วันนี้มีรถคันไหนแนะนำบ้างนะแป๊ะ
ตอนนี้มีทั้งหมด 13 คัน
13โอ้โห13คันเลย
13 คันครับ MU-X กับ D-Max นะฮะ
เดี๋ยวพาไปดูทีละคันได้ไหม
น้าแป๊ะพูดนิดนึงนะฮะ D-Max คือกระบะน้าแป๊ะก็ขายนะครับ ไม่ใช่ขายแต่มิว
นี่ โอ้
<laughs> คันแรกเลย
คันแรกเลยนี่คันนี้เลย
V-Cross ฮะ V-Cross ตัวแต่งครับ ตัวแต่งนะฮะ อันนี้ wrap สติ๊กเกอร์ด้วย แล้วก็ใส่ยางโตโยไทนะฮะแล้วก็ล้อแม็ก
ครับผม
นะฮะแล้วก็มี
น้าแป๊ะตรงกระจกครับแต่งอะไรบ้างครับน้าแป๊ะเห็นกระจกนั่งรถขับไหม
ราว นี่ฮะ ชุดกันชนหน้า ชุดช่วงล่างเสริมสมรรถนะ ชุดราวหลังคาล้อ แล้วก็ยางนะครับ
อ๋อ
อันนี้แต่งไปทั้งหมดนะ 67,000 กว่าบาท
60,000
7,000 กว่าบาท แต่ว่า
นี่
ของดีเลยนะครับ
คันนี้คันที่หนึ่งใช่ไหม
คันที่หนึ่งครับ คันที่หนึ่งคันนี้ที่ชอบมาถ่ายรูปกัน
นี่
แล้วแป๊ะก็ถ่ายไปแล้ว
ได้คันที่สองนะแป๊ะไปดูหน่อย
แฟนทอมครับ
นี่
แฟนทอมมี2สีนะฮะมีขาวมุกกับเทาแลมโบ
ครับผม
มี 1,900 แล้วก็ 3,000 4x2 แล้ว 3,000 4x4 นะฮะ
นี่คันที่สองครับ
อันนี้สีขาวมุกครับ
แป๊บนึงนะ
แฟนทอมเนี่ยมาจาก Ultimate นะฮะ เปลี่ยน 3 อย่างนะฮะ ล้อดำมันเงา 20 Bridgestone นะครับ ดำมันเงา แล้วก็กระจังหน้า กระจังหน้าครอบเข้าไปนะฮะ ดำมันเงา
แล้วภายในด้วยใช่ไหม
ภายในเบาะดำครับ
พาชมหน่อยได้ไหมครับนะแป๊ะ
ได้ครับ นี่ครับ
นี่
เบาะดำแล้วก็ เดินด้ายสีขาวนะฮะ
สวยๆ
ปกติรุ่น Ultimate เนี่ยเบาะจะเป็นสี Macchiato Brown เป็นสีกาแฟ อันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นสีดำ ใครที่ชอบแบบดำนะฮะ ดูเท่เลยครับ
นี่ไปครับนะแป๊ะคันที่สาม
เปลี่ยน 3 อย่าง
นี่คันที่สาม
คันที่ 3 คันนี้ครับ
คันที่สาม ฝั่งนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
หล่อมากครับนะแป๊ะคันนี้
MU-X นี่เป็นตัวเริ่มต้น
โอ้ อ๋อ
Active นะฮะ
รุ่นไหนครับตัวนี้
Active
แต่งเท่าไหร่ครับนะแป๊ะคันนี้
อันนี้แต่งอยู่โอ้โหแสนกว่าบาทครับ
ไหนครับขอดูหน่อยมีอะไรบ้างครับนะแป๊ะ
มีล้อนะฮะยางชุดโช้ค
MK หูโช้ค Explorer 77,000
ใช่ครับ ทั้งหมด 129,000 กว่าบาท สนใจทักหาได้นะครับ
นี่ เดี๋ยวขอดูหน่อยอันนี้ล้อ
ล้อ 18 นะฮะ ยางโตโยนะฮะ อันนี้ดำเงาเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้ให้รู้ว่าเป็น Active ก็คือตีเพชรก็เอาสติ๊กเกอร์มาติดนะฮะเป็น Active
อ๋อ Active
มี 2 สีนะฮะ สีบรอนซ์เงินกับสีขาวมุก อันนี้ตัวเริ่มต้นที่ทำโปรอยู่นะฮะนะทำโปรอยู่
ครับผม ครับผม
ดาว แสนกลางๆนะฮะผ่อนหมื่นกลางๆ
ครับผม
ทักหาโทรหาน้าแป๊ะได้ตลอดนะฮะ
นี่3คันแล้วนะ
อันนี้ Active นะครับ
ต่อไป คันสี่ครับนะแป๊ะ
คันที่ 4 คือสีบรอนซ์เงินครับ
Active เนาะ
ไม่ฮะ อันนี้เป็นตัว Ultimate ครับ
Ultimate โอเคอันนี้เรียกว่าสีอะไรครับ
Ultimate สีเงินโบฮีเมียน
อ๋อ
ถ้าเราก็เรียกสีเงิน
ครับผม
ชื่อเต็มเขาเงินโบฮีเมียน
นี่
มีตัวนี้มี 2 เครื่องนะฮะ1,900กับ3,000แล้วก็3,000 4 wheel อันนี้เบาะที่แตกต่างจาก Phantom นะฮะ เบาะเป็น Macchiato Brown นะฮะ สีกาแฟ
อืม
โฮแม็กจะไม่ร้อนนะครับ
ครับผม สี่คันแล้วครับ
อันนี้มีกล้องอัจฉริยะด้วยนะครับ
อ๋อนี่
ถ้า Ultimate จะมี ฮะถ้าเป็น D-Max V-Cross จะเรียกตัว M ว่าMagic Eye
สี่คันละต่อไปครับนะแม่โอ้โหคันนี้เรียกว่าสี
นี่ฮะ น้ำเงินกาเซีย
แป๊บนึงครับ
อันนี้คือ Ultimate Ultimate เนี่ยล้อจะเป็นสีเงินนะฮะ
ล้อเท่าไหร่นะแป๊ะ
20 ครับ
20 เนาะ
Ultimate เป็นสีเงิน20 หมด Bridgestone อันนี้เป็น
อ่า
สีน้ำเงินกาเซีย อันนี้ 4 wheel นะครับ
อ่า
4 wheel จะมี
ระบบขับเคลื่อนใช่ไหม Terrain Command
หมุนตัวระบบขับเคลื่อนหมุนได้นะฮะ
ครับ
4ล้อก็ได้2ล้อก็ได้
อืม
ของเราเป็นระบบ Pass Time
อืม
เลือกได้เอาไว้
เลือกโหมดการใช้งานได้
ใช่ฮะสายลุยครับ
อ๋อ
อันนี้ถ้าเป็น 4 wheel คันนี้1,639,000
นี่ครับผม
อันนี้น้ำเงินกาเซียเพิ่งออกมาเหมือนกัน
นี่ครับ แล้วแป๊ะสีใหม่บ้างคันหน้า
นี่ครับพระเอกฮะเอาไว้ข้างหน้าเลยครับ
ไปครับ ไปครับ
สีเทาแลมโบ ล้อดำ นะฮะเบาะดำ แล้วก็ นี่ครับเบาะดำ
ข้างในเป็นสีดำใช่ไหม
สีดำครับสีดำเหมือนคันขาวเมื่อกี้ฮะแต่ว่าสีภายนอกต่างกัน
ครับผม
อันนี้คือสีเทาแลมโบ
นี่
แล้วก็กระจังหน้าดำ
ครับผม เดี๋ยวนะแป๊ะฝากแคมเปญ MU-X ให้หน่อย
แคม
ลูกค้า วันนี้ แคมเปญเป็นไงบ้างสำหรับ MU-X
มีดอกเบี้ยพิเศษนะฮะ
ครับผม
ดาวน้อยผ่อนนาน ดาวมากผ่อนน้อยนะครับ
อืม
แล้วแต่คุณลูกค้านะฮะ แต่แป๊ะช่วยเรื่องไฟแนนซ์ได้
ครับผม
แล้วมีดอกเบี้ยพิเศษสุดจริง ๆ
อ่า
ถึงแม้มอเตอร์โชว์ หมดไปแล้วหรือ
น้าแป๊ะมาวันเดียวใช่ไหม
มาวันเดียวครับ
ครับผมแต่ว่า
ถึงแม้หมดไปแล้ว แต่ว่าแคมเปญยังอยู่ครับน้าแป๊ะยังให้สิทธิพิเศษ
นี่ ครับผม
เพียงแต่โทรหาทักหาน้าแป๊ะได้
ติดต่อน้าแป๊ะเบอร์อะไร
เบอร์ 0995159263 ครับ
นี่ครับ
Line ID แปะนะฮะ ภาษาอังกฤษ PAE 6586 ครับ
นี่ โอเคครับ
หรือว่า Facebook ทักหาได้เลย
นี่อยากได้รถสวยๆทักน้าแป๊ะมาได้เลยครับผม
ใช่ครับ กระบะก็ขายนะครับ